ทรงผมแบบหายตัวได้ท่านผู้ชมแทบไม่เห็นหน้าเราเลยเราหายตัว สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Brookhaven RP นะครับผมว่าด้วยเรื่องของเครื่องแต่งกายนะท่านผู้ชมเว้ย ไม่ว่าจะเราจะแต่งตัวให้เท่ให้ดูดีสวยหล่อน่ารัก เฟี้ยวฟ้าวอะไรก็ตามแต่ วันนี้ผมจะพามาแต่งกายแปลกๆเลยนะท่านผู้ชมนะ10เครื่องแต่งกายสุดแปลกแต่ไม่รู้ว่า EP ที่เท่าไหร่แล้วโอเคก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์เลยไหมครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปแต่งกันเลยนะครับผมถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม Subscribe ไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดแรกกันเลยว่าเป็นชุดอะไรนะท่านผู้ชม มานะท่านผู้ชมกดมาตรงที่ Avatar Editor มันเดินแล้วกดมาตรงที่ช่อง Roblox Catalog ID ชุดนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสวนขนาดย่อมนะท่านผู้ชมที่สามารถเคลื่อนที่ไปกับเราได้เว้ยอันนี้ไม่อาจจะดูแปลกๆนะแล้วก็มีเตาเนื้อย่างอะไรด้วยประมาณนั้นย่างเบคอนย่างอะไรก็ว่ากันไปมันจะมีโอเค พิมพ์ตัวเลขตามผมเลยนะ13483227328นี่ประมาณนี้ <laughs> เห็นไหม มันจะเป็นสวนขนาดย่อมที่สามารถเดินไปกับเราได้ทุกที่นะผู้ชม <laughs> เราจะไปกวนชาวบ้านเขาอ้าวบ้านไม่มีสักหลังเลยเหรอคนในเซิร์ฟนี่ไม่มีเลยเหรอ สวัสดีครับ <laughs> ผมมาขายเนื้อย่างครับเห็นไหมมันมีย่างเนื้ออะไรเนี่ยเอาเขางงดิเขาไม่เคยเห็นเรื่องแต่งกายเราท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ไม่นะสวัสดีครับเบคอนไปไหนเนี่ยกินเบคอนไหมเนี่ยผมย่างเบคอนอยู่เลยสวัสดีเบคอนถ้ามันจะขี่อันนี้พวกนี้ได้ปะวะ <laughs> ได้ดูดิ โอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไป มาท่านผู้ชมอย่างต่อมาผมจะพากลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นต้นซากุระเว้ยท่านผู้ชมเว้ยเราจะมีต้นซากุระติดไปตามตัวด้วยเราจะเป็นคนญี่ปุ่นโอเคแล้วก็มาลองแต่งกันเลยพิมพ์ตัวเลขตามผมเลยนะท่านผู้ชม1 2 3 4 8 6 8 7 1 5ประมาณนี้ จะมีต้นซากุระตามตูดเราไปแบบนี้ <laughs> เอ้ยสวัสดีเบคอนเราเจอกันอีกแล้วนะนายชอบต้นไม้เราเปล่าต้นไม้เราสวยหรือเปล่าเบคอนมานี่ก่อนเบคอนนายจะหนีเราไปไหนอ่ะเราขอเข้าบ้านนายได้ปะเบคอนไม่คุยกับเราท่านผู้ชมอ่ะตกใจต้นไม้เราแน่เลย สวัสดีคุณผู้หญิงไปไหนอ่ะรีบจังเอาเขารีบจังทำไมหน้าตาเธอซีเรียสแบบนี้เธอเอาซากุระเราไปดมไหม อ้าวไปไหนแล้วคนเป็นคนรีบจังวะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปดูเครื่องแต่งกายต่อไปกันเลยมาท่านผู้ชมต่อมาเราจะกลายเป็นชีสนะท่านผู้ชมนะชีสท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นสีเหลืองใช่ปะ แต่นี่เป็นชีสสีเขียวเว้ย <laughs> มาโอเคก็ใส่ตัวเลขตามผมเลยนะท่านผู้ชม1 2 6 5 4 1 5 3 3 8 5นี่ประมาณนี้ <laughs> ตัวเราเป็นก้อนชีสสีเขียวเลยเฮ้ยใครมันนั่นทำไมมันกระเด็นขึ้นสูงจังอะทำอะไรกันนะไอ้ท่านผู้ชมใครทำอะไรกันไม่นะเอ้ยมีใครขโมยของเนี่ยคุณผู้หญิงเขาขโมยของกันหรือไอ้ด้านนี้เขาทำอะไรกันนะมนุษย์ชีสมาหาแล้ว <laughs> เขากระโดดอะไรกันนะกระโดดด้วยได้เปล่านี่ <laughs> กระเด็นสวัสดีจะไม่โซน้อยทำอะไรอ่ะ ผมมนุษย์ชีสอยากกินชีสหรือเปล่าอ้าวเขาไปไหนละอยากกินชีสหรือเปล่ามาท่านผู้ชมอย่างต่อมาผมจะพากลายเป็นขนมปังฝรั่งเศสไว้เดี๋ยวเรามาดูมันเป็นหน้าตายังไงอันนี้ผมเรียกตามชื่อชุดเลยนะโอเคตัวเลขก็จะประมาณนี้ 1 2 9 2 3 0 9 9 2 2 1นี่เป็นไงขนมปังขนมปังสักก้อนไหมครับขนมปังสักก้อนไหมไปบ้านหลังไหนดีทำไมคนมันเงียบจังสวัสดีไปไหนกันหมดนะไม่คุยกับเรากันเหรอ มาท่านผู้ชมต่อมาผมจะพากลายเป็นอะโวคาโดเว้ย นี่เราจะเป็นอนาบ้าอะไรอะโวคาโดสุดน่าอร่อย 1 2 3 5 0 2 3 2 2 9 8นี่ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมอะโวคาโดของเรา ดูลูกแบบใหญ่ เหมือนคนท้องเลย ฉันคืออะโวคาโดฉันคืออะโวคาโดฉันชอบบ้านนายจังเลย ฉันขอเข้าไปอยู่ด้วยได้เปล่าเอาไปไหนแล้วไปไหนอะคนไปไหนอะ เดี๋ยวขโมยตังค์เลยนะเนี่ยฮะ ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมเสร็จโจรบอกเลย ปล้นเงินปล้นเงิน นี่เราปล้นเงินได้แล้ว หยิบเงินดิโอ้ระวังเลเซอร์คนไม่อยู่ปล้นเงินอย่างเดียวนี่แจกเงินครับแจกเงิน <laughs> สนใจหรือเปล่าครับแจกเงินครับแจกเงินครับผมเอาหรือเปล่าอู้เห็นไหมเขาบอกอู้ <laughs> มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปกันเลย มาท่านผู้ชมต่อมาผมจะพากลายเป็นที่กั้นอาบน้ำนะผู้ชมเว้ยมันจะเป็นเหมือนผ้าม่านนะผู้ชมเว้ยเดี๋ยวเรามารอดูกันเลยว่ามันคืออะไรยังไง นี่ตัวเลขก็ตามนี้นะ1 2 8 7 6 4 3 8 2 5 3ประมาณนี้ <laughs> ที่กั้น <laughs> อย่างปั่นเลย เราจะไปปั่นใครดีนะผู้ชมไม่นะเขาทำอะไรกันนี่คนฟิลิปปินส์เหรอสวัสดีเจ้าแม่สาวน้อยทำอะไรกันเหรอ <laughs> ทำอะไรกันขอเต้นด้วยได้เปล่าสวัสดีนักดับเพลิงช่วงนี้ว่างไปดับเพลิงหัวไม่ขีดไหมครับผมหัวไฟแช็กก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่นะทำไมเขานิ่งจังเลยสวัสดีขอดาบสักเล่มได้ไหมเธอเราไม่มีมีดใช้หั่นหมูอยู่บ้านเลยอะบอกเลย <laughs> เอ้ยสวัสดีเด็กน้อยคนนี้ก็มีลูกนี่หว่าแล้วไอ้นี่ทำไมลูกโป่งเยอะจังวะเนี่ยสวัสดี <laughs> เอ้ยครอบครัวเขานี่หว่าท่านผู้ชมมีลูก2 คนเขาเลี้ยงแมวอ้วน1 ตัวด้วย <laughs> ดูดิ <laughs> ทำไมนายไม่ให้ลูกโป่งลูกไปเล่นนะนายเล่นลูกโป่งแทนลูกนายเลยเหรอ ไม่นะมาท่านผู้ชมต่อมาผมจะพากลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะโซฟาแบบเคลื่อนที่ได้แล้วก็แบบมันเหมือนเรานั่งบนโซฟาจริงๆนะเว้ยแต่ไม่รู้ว่าจะใส่เข้าไปมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตัวเลขก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม 10724579968นี่เห็นไหมมันเหมือนเรานั่งเลยนะเว้ย <laughs> โซฟาเคลื่อนที่มันไปปั่นบ้านหลังไหนดีวะยังไงให้สีชมพูสวัสดีมีใครอยู่เปล่าคนเข้าไปไหนกันหมดวะช่วงนี้วะฮะ เอ้ยสวัสดีเขาทำอะไรกันน่ะเอ้ยสวัสดีทำอะไรกันน่ะฮัลโหลฮัลโหล ท่านผู้ชมก็ปิดผ้าม่านใส่เราอีกแล้วเขาปฏิเสธเรา เรามันน่ารังเกียจอีกแล้วเหรอไม่นะท่านผู้ชม สวัสดีอันนี้คนละหลังกับหลังเมื่อกี้สวัสดีจะเมสาวน้อยทำอะไร เอ้ยกินด้วยดิฉันหิวฉันหิวฉันกินด้วยได้ป่ะ ฉันกินด้วยได้ป่ะ เอ้ยสวัสดีเขาทำอะไรกันนะอยู่ในบ้าน โอ้ยแม่นางฟ้าฮัลโหล ฮัลโหล มาท่านผู้ชมต่อมาผมจะพาแต่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตู้โทรศัพท์เว้ยเป็นแบบตู้โทรศัพท์อะสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วใช่ป่ะนี่เดี๋ยวป่ะใส่ตัวเลขกันเลยตัวเลขก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม13521474388นี่ <laughs> Telephone เดี๋ยวเราจะไปบ้านหลังไหนดีบริการสนใจโทรศัพท์กับเราไหมครับเรากลับมาบ้านหลังนี้อีกแล้วสวัสดีเธอสนใจคุยโทรศัพท์กับเราไหมเฮ้ยเขามีปีกทั้งสองคนเลยนี่หว่าพ่อปีกแดงกับเจ้าแม่ปีกน้ำเงินเอาเฮ้ยหนีไปไหนอ่ะไม่นะเขาจะตัดหญ้านี่หว่าท่านผู้ชมเราเป็นตู้โทรศัพท์ <laughs> นายสนใจโทรศัพท์กับเราเปล่าแนวไหนวะเนี่ยโอ้เขากำลังย่างเนื้อหอมเลยท่านผู้ชมขอสักชิ้นได้ไหมฉันหิวแล้วเน่ตู้โทรศัพท์ตีลังกา <laughs> ไม่นะสวัสดีตู้โทรศัพท์มาหายูทูบเบอร์เธอเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม มาท่านผู้ชมต่อมาผมจะพากลายเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> มารอดูได้เลยมันจะเป็นป้าย error ท่านผู้ชมมันจะขึ้น error เว้ยมันจะขึ้น error แบบเป็น Roblox error ประมาณนั้นใส่ตัวเลขตามผมเลยนะ10967829411นี่ท่านผู้ชม <laughs> เอ้ยเด็กๆว่าไงดูดิ Roblox error <laughs> ฉัน error ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ <laughs> ฉัน error สวัสดี cameraman ทั้งลำโพงทั้ง <laughs> เดี๋ยว <laughs> มีทุกอย่างเลยไม่นะฮะ ฉัน error แล้ว เอ้ยใครเนี่ยบังอาจว่าผมเป็นตัวปลอมงั้นเหรอ <laughs> ใช่ผมตัวปลอม ผม Toner 10ไม่ใช่ Toner nine ใช่ตัวปลอมชื่อก็ไม่เหมือนและตัวละครก็ปลอมใช่ ตัวปลอมเหมือนทุกอย่างยกเว้นตัวเองไม่ได้เลย มาท่านผู้ชมต่อมาผม <laughs> เดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกเลขท่านผู้ชมเลย12245646022ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม <laughs> หน้านี่แบบเป็นไรไม่รู้ <laughs> ไม่นะหน้าผมเป็นอะไรเนี่ยท่านผู้ชมสามารถรักษาได้ป่ะ <laughs> ไม่นะท่านผู้ชมหน้าผมเป็นอะไร ถ้าใครชอบก็ลองมาแต่งดูกันได้นะผมพาแต่งไปกี่ชุดแล้ววะสวัสดีเด็กๆทำอะไรกันในยืนกลางถนนไม่กลัวรถชนเหรอเอ้ยใครยิงปืนเนี่ยเถื่อนยังว่าแถวนี้มาท่านผู้ชมต่อมาผมจะพากลายเป็นหน้าเอเลี่ยนไปท่านผู้ชมนะก็คือ 761248884 0เฮ้ท่านผู้ชมดูปากผมเนี่ย แม่งน่ากลัวมากเลยเอ้ยเขายิงปืนทำไมเนี่ยผมยกมือก็ได้ผมยอมแล้วเขากลัวผมดูดิผมเป็นสัตว์ประหลาดสุดน่ากลัวเขาไม่กล้ายิงผมเลยยิงดีอ้าวโหเขายิงผมนะผู้ชมแสดงว่าเขาไม่กลัวไม่นะอย่ามาทำกับฉันอย่างนี้อย่ามาทำกับฉันอย่างนี้มาทำกับสัตว์ประหลาดสุดน่ากลัวได้ยังไงโหดูหน้าอย่างร้อนเลย <laughs> ไม่นะขำก่อน <laughs> สัตว์ประหลาดขำ <laughs> มาท่านผู้ชมต่อมาเราจะมาดูทรงผมอันนี้มันทรงอะไรไม่รู้ 12509982521ทรงผมแบบหายตัวได้ท่านผู้ชมแทบไม่เห็นหน้าเราเลยเราหายตัว หายหน้าไปเลยทรงผมบ้าเลยวะเนี่ยเอาไม้ถูพื้นมาทำทรงผมไม่ได้นะเจ้าแม่สาวน้อยฉันขอนั่งรถกับเธอได้ไหม <laughs> สวัสดีคนทำอาหารญี่ปุ่น เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้เอ้ยใครมาเล่นบาสกลางถนนนี่มันไม่ได้นะเธอมาเล่นบาสแบบนี้สวัสดีหุ่นยนต์นาธาน ท่านผู้ชมต่อมาผมจะพากลายเป็นผีหน้ายืดไปไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ11815457972แห่ฮูดูหน้าแนวไหนวะเนี่ยเฮ้ยนายละเทพเปล่า ทำไมมันดูหลอนๆยังไงไม่รู้นี่น่ากลัวออกจะน่ารัก แนวไหนวะเนี่ยมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการแต่งตัว10เครื่องแต่งกายสุดแปลกนะท่านผู้ชมโอเคก็เจอ FC ในเซิร์ฟมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ถ้าใครชอบอันไหนก็ลองมาแต่งดูก็ได้นะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย